เจอผู้ร้าย ผมผมก็แค่ป้องกันตัว เขาก็จะฆ่าผมนะ ผมได้โปรด อย่าอย่าบอกพวกเขาได้ไหม คอนเนอร์มึงทำเหี้ยอะไรอยู่ข้างบนวะ ผมเจอตัวมันแล้วผู้หมวด มันอยู่ข้างบนนี่ โอ้ยเหี้ย เอ้ยกิดเบสมาดูนี่ดิ มันอยู่ข้างบน ทำไมถึง skill เขา ทำไม
How long were you in the attic?
อ้าวไม่คุยนะ นี่กูพูดกับมึงมึงได้ยินกูบ้างไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยพวกนี้เนี่ย เราจะทำยังไงให้มันเอ่ยปากขึ้นได้เนี่ยฮะ สงสัยก็ต้องปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ตามลำพังแล้วหรอมั้ง คิดว่ามนุษย์อะนะ ผมคิดว่าแอนดรอยตัวนั้นน่ะ คงจะถูกทำร้ายมาหลายครั้ง ผมจะลองไปคุยกับเขานะครับ ผมคิดว่าผมจะลองไปคุยกับเขาจะดีกว่านะฮะเนี่ย เอาแล้วมึงโอเค ไหนมึงจะคิดว่าอะไรล่ะ อ่ะมึงจะทำอะไร ผมจะลองไปคุยกับเขาดู <laughs> เอาสิ ไม่มีอะไรจะต่อรองละ รอยถูกเบสบอลตี เลือด อาร์ เค ดับเบิลยู เป็นผู้ดูแลสวน รอยโดนบุหรี่จี้ ทำให้ผู้ร้ายเอ่ยปากพูด แล้วนายไม่คิดจะหนีเลยเหรอ นายทำอะไรอยู่ในตอนนั้น เขาตีนายใช่ไหม อ้าวแล้วแผลตรงนั้นนายไปโดนอะไรมา นายต้องตายนะ เข้าใจไหม ถ้านายยังไม่พูด ฉันจะล้างความทรงจำนาย และนายจะทำอะไรต่อเนี่ยคราวเนี่ย ดูสิ นายรู้สึกขี้แพ้ ถ้านายยังไม่พูด ฉันจะล้างความทรงจำนายให้หมด ไม่ ได้โปรดอย่าทำอย่างนั้น อะไร พวกเขาจะทำอะไรกับผม เขาเขาจะฆ่าผมใช่ไหม นายจะต้องถูกลงโทษโดยการฉีกชิ้นส่วนแล้วก็เอาไปขาย แล้วก็เอาไปตรวจสอบความทรงจำว่านายทำอะไรมั่ง ทำไม ทำไมนายถึงบอกว่าผมอยู่บนนั้น ทำไมคุณถึงบอก ก็ฉันต้องทำตามหน้าที่นะ เข้าใจไหม เพราะว่านี่คือภารกิจ ผมยังไม่อยากตาย ก่อนนั้นก็คุยกับฉัน ผม ผมทำไม่ได้ นายเป็นอะไรทำไมถึงฆ่าพวกเขา นายได้รู้เลยหรือยัง ว่านายทำอะไรลงไป ฟังนะ ฉันไม่ทำอะไรนายแน่ เธอเข้าใจไหม ฉันก็แค่จะคุยด้วย นายต้องรู้นะ นายอ่ะไม่ต้องโดนอะไรเลย เขาทำร้ายผมตลอดเลย เขาทรมานผมนับวัน ผมก็รู้สึกเหมือนกัน มาจนอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็คิดที่หยิบไม้เบสบอลแล้วก็ตีผม มันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึก กลัว กลัวว่าเขาจะทำร้ายผมจนตาย แล้วแล้วผม ก็ฆ่าเขาด้วยมีด แล้วผมรู้สึกดีขึ้น ผมก็แทงเขาซ้ำ จนผมรู้สึกดี แล้วผม ผมก็ต้องทำแบบนั้น และนายทำไมท่านถึงเขียนผนังว่า I am alive ล่ะ มันก็จะเขาบอกกับผมว่า นายมันสารเลว นายมันชั่ว นายมันน่าสมเพช ผมก็เลยเขียนบนผนังไว้ว่า I am alive และทำไมนายถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ โอเคไหม นายอยู่ที่นี่ได้นะ ผมไม่รู้ ผมก็แค่รู้สึก อาร์ เอ เก้า อะไรคือ อาร์ เอ เก้า และ ไอ เก้า คือใคร มันนั้นจะมาถึงวันที่พวกเราจะไม่ใช่ทาสอีกต่อไป ไม่มีคนมาสั่ง ไม่มีคนมาใช้ แล้วก็มันจะเป็นครั้งแรก แล้วทำไมนายถึงหลบข้างบนนั่น ทำไมนายไม่ลงออกมา อาร์ เอ เก้า มีแต่ อาร์ เอ เก้า เท่านั้นที่ช่วยพวกเราไว้ อาร์ เอ เก้า อะไรคือคา อาร์ เอ เก้า ทำไมนายหญิงอยู่ข้างบน นายถึงไม่ไปไหน ก็ผมไม่รู้ว่าผมจะไปไหน ผมไม่มีที่ไป ผมก็เลยอยู่ข้างบนนั้น แล้วผม ก็รู้ว่ามันไม่ แล้วนายเป็นอะไรล่ะ ทำไมถึงฆ่าเขา ผมไม่รู้ รู้สึกตัวว่าตอนนั้น ผมก็แค่วันนั้น แฟร์ มันไม่แฟร์ แต่ว่าผมเกลียด เกลียดเขามากๆ โอเคครับ กลับไปที่ห้องนั่งเล่น ดูนี่สิ โอเค ลุกขึ้น โอเค ไปกันเถอะ อย่ามาแตะตัวผม อย่า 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 ไปได้แล้ว เออ ผมกำลังทำอยู่นี่ไง ไม่ ไม่ อย่า อย่าจะแตะต้องตัวผม เฮ้ย ให้มันมาเดี๋ยวนี้ละก็ผมบอกทำพยายามอยู่นี่ไง ได้โปรด ได้โปรด stop เอ้ย คุณจะทำอย่างนี้กับเขาไม่ได้นะ แล้วมึงมาเสือกเคี้ยด้วย กูจะต่อยมึงอะ เฮ้ย ผมบอกว่าอย่าทำอย่างนี้ไง มันจะเครียดแล้วมันก็จะฆ่าตัวตาย กูบอกให้มึงหุบปาก เอาดิ เอามันไปเดี๋ยวนี้ อะไรนะผมทำอยู่ เฮ้ย กูบอกว่าอย่าทำอย่างนี้เขาไม่ได้นะ กูเว้ย กูเตือนมึงแล้วนะเว้ย หยุดได้แล้ว ไม่ แฮงหุบปากไป กูบอกให้หยุดได้แล้ว เฮีย มึงได้โดนต่อยแน่แฮง บ้าชิบ เฮ้ยพวกนายรอดแล้วนะ ทุกอย่างจะโอเคแล้ว นายไปกับพวกเราได้แล้ว ได้โปรด อย่าไปจับเขา ให้เขาเดินตามคุณไปก็พอ ทุกอย่างมีหนทาง เก้าโมงห้าสิบหกนาที หาอแมนด้า
Can I help you?
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ โอเค ผมจะหาผู้หมวดแอนเดอร์สันครับ ใช่ครับ
Lieutenant Anderson hasn't arrived yet, but
ผู้หมวดแอนเดอร์สันยังไม่มาแต่ก็ไปรอที่โต๊ะได้เลยค่ะ ไปรอที่โต๊ะผู้หมวดแอนเดอร์สัน แอนเดอร์สันแฮง
You and you come with me.
เออคุณครับ รู้ไหมว่าผู้หมวดแอนเดอร์สันแฮงจะมากี่โมง ตราบใดก็มาก่อนเที่ยงอะนะ ไม่แน่ก็มาก่อนมืด ขอบคุณครับ ตรวจสอบออฟฟิศ Night of the Black Death เพลง Favorite Titan ขนหมาพันธุ์เดฟเลส หน่วยจัดการเรดไอซ์ อ้าวสวัสดีอรุณสวัสดิ์ครับผู้หมวดโอ้ยพระเจ้า แห้ง มานี่หน่อย โอเคกูจะให้วันนี้กูจะให้มึงหยุดกับไอ้หูนี่นะ ทำไมวันนี้มึงยิ่งมาสายเรื่อยๆเลยวะแฮง ตราบใดที่มึงอยู่ในออฟฟิศเนี่ยนะมึงต้องควรมาเช้าๆเข้าใจไหม แล้ว ก่อนที่มันจะมืดเนี่ยนะก็ไปกินเหล้าใช่ไหม ผมฉันฉันรู้นะว่านายไปกินเหล้าที่ซิตี้ใช่ไหม ฉันรู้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 ทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วแฮง นายเป็นตำรวจนะแฮงนายเป็นตำรวจ แล้วมึงให้กูทำไง มึงดูสิมึงให้กูทำอย่างนี้นะนะมึงดูมึงดูสภาพกูด้วย มึงดูแล้วมึงจะให้กูเป็นคู่หูกับไอ้หุ่นพลาสติกเนี่ยนะโอ้กูกูกูอยากจะอ้วก แฮงมึงฟังกูนะมึงอะต้องอยู่กับหุ่นนี่เพราะว่ากูห่วยกูไม่อยู่กับแม่งหรอกไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมกูก็เกลียดมันมากแค่ไหนมึงรู้ใช่ไหม ขอโทษนะแต่ว่า มึงมีหุ่นจากเซเบอร์ไลท์ส่งมันมาให้ทำหน้าที่กับนายมึงหุบปากไปซะไอสัตว์หน้าหีเนี่ยกูไม่อยู่กับไอ้กระหุ่นกระป๋องพลาสติกบ้าในแห้งมึงทำให้กูเสียสติแล้วนะเนี่ยมึงรู้ไหมสักนิดกูยังไม่ได้เงินเดือนแล้วมึงอ่ะต้องนายเนี่ยแล้วมึงรู้ไหมว่าปากหมากูจะพูดว่ายังไงอ่ะโอเคโอเค โอเคกูไม่อยากจะพูดอะไรกับมึงแล้วกูจะฟังว่าเป็นไม่ได้ยินแล้วกันนะโอเคนะมึงก็ต้องออกไปจากออฟฟิศไม่แน่มึงก็คืนตราตำรวจของมึงออกมา เจฟฟี่มึงทำยังไงกับกูอย่างนี้เนี่ยฮะมึงก็รู้นี่ว่ากูเกลียดมันมากแค่ไหนทำไมมึงทำกูอย่างนี้ ฟังนะ